ข้อมูลสุขภาพกลับมาเตือนภัยกันอีกครั้งค่ะ บอกว่าไม่ควรกินกุ้งคู่กับวิตามินซีจะทำให้เสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ ซึ่งวันนี้ข่าวนี้จริงไหมจะพาไปคลายข้อสงสัยไขคำตอบ ตรวจสอบกับรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ การกินกุ้งค่ะไม่ควรกินคู่กับวิตามินซีเพราะว่าจะทำให้เสี่ยงอันตรายเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะ
โอ้โหเรียกว่าข่าวปลอมหรือเรื่องที่สร้างขึ้นมามั่วๆเก่ามากครับผมว่าเป็น10ปีอาจจะ20ปีด้วยซ้ำนะครับอาหารทั่วๆไปที่เรากินกันอยู่เนี่ยมากมายเลยที่มีทั้งวิตามินซีและกุ้งเราอาหารไทยๆแล้วครับพวกต้มยำกุ้งส้มตำก็อาจจะมีกุ้งวิตามินซีซึ่งก็ไม่ได้ทำให้คนเราเสียชีวิตนะเอาเป็นไปได้ถ้าเกิดสมมติว่าในแหล่งน้ำที่กุ้งอยู่เนี่ยอาจจะมีการสะสมของสารหนูหรืออาร์เซนิกเนี่ยอยู่บ้างแล้วก็เข้าไปสะสมในร่างกายของกุ้งซึ่งมันจะเป็นสารหนูอินทรีย์ความเป็นพิษมันไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วปริมาณมันก็ไม่ได้เยอะมากมันจะค่อยๆสะสมสะสมเข้าไปแต่ไม่ใช่ว่ากินเข้าไปแล้วทำปฏิกิริยากับวิตามินซีแล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างแล้วกลายเป็นสารหนูกลุ่มอินทรีย์จากอินทรีย์กลายเป็นอนินทรีย์แล้วกลายเป็นพิษอย่างที่เขาเขียนเรื่องราวครับฉะนั้นเรื่องนี้บอกได้เลยว่าเป็นเรื่องมั่วๆแต่งขึ้นมาแน่ๆครับ
สรุปว่าข่าวปลอมค่ะ อาจารย์เจตกล่าวว่าเรื่องนี้แชร์กันมานานแล้วพร้อมยืนยันว่าการกินกุ้งคู่วิตามินซีไม่ได้ทำให้เกิดปฏิกิริยากับสารหนูจนทำให้เสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้แต่การที่กุ้งมีสารหนูสะสมอาจเป็นไปได้ว่ากุ้งนั้นอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีการสะสมของสารหนูซึ่งเมื่อสารหนูเข้าไปสะสมในตัวกุ้งจะเป็นสารหนูอินทรีย์ที่มีความเป็นพิษน้อยค่ะ แต่บางข้อมูลก็บอกว่ามักจะพบสารหนูในกลุ่มอาหารทะเลด้วยค่ะอาจารย์
ครับพบว่าเป็นการปนเปื้อนของสารเคมีจริงๆต้องยอมรับว่าในอาหารทะเลเนี่ยมันมีสิทธิ์จะมีปนเปื้อนของสารเคมีหลายตัวในสิ่งแวดล้อมได้ในบางพื้นที่ของโลกบางทีก็จะมีสารพวกปรอทเยอะอาจจะมีโลหะหนักบางอย่างเยอะหรือแม้แต่สารหนูได้แต่โดยปริมาณแล้วเนี่ยเท่าที่เรามีกันอยู่ขณะนี้ที่เราบริโภคอาหารทะเลในไทยเราเองเนี่ยไม่ได้มีเยอะขนาดที่จะทำให้เราต้องระวังขนาดนั้นนะครับถ้ากังวลก็อย่ากินให้มันซ้ำๆต้องกินให้หลากหลายแล้วไม่ต้องกังวลครับว่ากินแล้วไปกินวิตามินซีตามแล้วจะผสมรวมกันแล้วกลายเป็นสารพิษขึ้นมาครับ
อยากให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างคลาสสิกเรื่องหนึ่งของการที่เรื่องบางอย่างมันแชร์ต่อๆกันมาบางทีมาจากต่างประเทศบางทีมีเรื่องเล่าอธิบายมีการหารูปประกอบหารูปคนที่เสียชีวิตมาใส่แล้วเราก็แตกตื่นตกใจกันแต่ควรจะต้องเช็คให้ดีซะก่อนว่ามันเป็นไปได้จริงแค่ไหนอย่างกรณีบอกว่าวิตามินซีกินพร้อมกับกุ้งแล้วจะอันตรายได้สารหนูถึงตายเนี่ยอันนี้ไม่จริงแน่ๆครับ
สรุปว่าข่าวปลอมค่ะ การกินกุ้งคู่กับวิตามินซีไม่ได้ทำให้เสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ หากคุณผู้ชมมีเรื่องราวสงสัยอยากจะไขคำตอบส่งเรื่องของคุณมาให้ทีมงานของเราตรวจสอบได้ที่ tnn.checksure@gmail.com หรือว่าจะสแกน QR Code แล้วก็ฝากเรื่องของคุณเอาไว้ได้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวดังสุดสัปดาห์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ